ตื่นเช้าก็เช็ดดับพับทู่เตรียมสถานที่เพื่อจะไหว้ครูหนังตะลุงในวันนี้เลยครับ นี่ก็เป็นรูปหนังตะลุงเก่าโบราณที่เขาถูกครูหมอนั่งแล้วก็เขายกให้หนังเบิร์ดเมื่อเรารับมาแล้วก็พอถึงเวลาแต่ละปีก็ลงมาทำความสะอาดแล้วก็ได้เส้นให้เขากินด้วยเลยครับ นี่ก็เป็นรูปปอแกหรือซี่ที่อยู่บนหิ้งบ้านหนังเบิร์ดเลยครับ ส่วนนี้เป็นรูปลูกยี่ตลกเอกของหนังเบิร์ดลาวเลยครับศักดิ์สิทธิ์ขอได้ไหว้รับ ส่วนนี้ก็เป็นหิ้งโนราที่อยู่ชั้นสอง ไล่คนไล่ทานว่าไอ้ผมรีวิว หิ้งพระบนบ้านหนังเบิร์ดทีเดียวถ้ามีเวลาผมคอยมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เลยมีพระบูชาได้มั่งพิธีไหว้ครูมโนราหนังตะลุง ปีสองห้าหกแปดที่บ้านหนังเบิร์ดนะครับตำบลป่าตองอำเภอกะทูจังหวัดภูเก็ต ปีนี้ก็ผ่านพอลูหลวงไปได้ด้วยดี ขอบคุณญาติสนิทมิตรสหายบางคนก็เอาของมาเก็บบนไม่ว่าจะเป็นหมูเอ็ดเป็ดไก่ปีนี้ก็ตั้งหมูย่างเมืองตรังถวายไปหนึ่งตัว เมื่อได้สำเร็จพ้นตามใจปรารถนาแล้ว เงินที่พี่น้องใส่ขันทำบุญให้ผมก็จะเอาไปตั้งโรงทาน ที่วัดจอมทองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยเลยครับ และเงินที่ เอฟ ซี แควนครับและแม่ยกรวมทำบุญกันมาสื่อข้อง เพื่อที่จะรวมไหว้ครูก็ขออนุโมทนาบุญด้วยและครับ พอฐานบอกว่าที่บ้านก็มีหิ้งนั่งหิ้งโนราแต่มาทำงานที่ไกลๆไม่ได้ไหว้ครูเลยอยากจะรวมไหว้ครูกับนั่งเบิดด้วยขอรับเอาส่วนบุญเลยครับ
พี่ๆแม่ๆเขาก็ร่วมทำบุญมาก็
บารมีครูโม่นั่งตะลุงจงคุ้มครองรักษา เอฟ ซี รายการทุกคนทุกฐานครับผม